มีความเชื่อเกี่ยวกับรถยนต์หลายอย่างที่คนส่วนใหญ่มักเข้าใจผิด นี่คือ สิบ เรื่องที่คุณอาจเคยได้ยิน อันดับที่ สิบ ใช้เกียร์ดีทุกครั้งที่ติดไฟแดง ขึ้นอยู่กับระยะเวลาที่จอดถ้าจอดนานควรเปลี่ยนเป็นเกียร์ เอ็น เพื่อความปลอดภัย อันดับที่ เก้า เติมลมยางแข็งทำให้ยางระเบิดได้ จริงๆ แล้วการเติมลมยางอ่อนเกินไปทำให้ยางระเบิดได้ง่ายกว่า อันดับที่ แปด ยกก้านปัดน้ำฝนขึ้นเวลาจอดรถตากแดด ช่วยยืดอายุการใช้งาน การยกก้านปัดน้ำฝนขึ้นไม่ได้ช่วยยืดอายุการใช้งานของยางปัดน้ำฝน อันดับที่ เจ็ด เติมน้ำมันตอนเช้าได้น้ำมันเยอะกว่า ความเชื่อนี้ไม่ถูกต้อง การเติมน้ำมันเวลาไหนก็ได้ปริมาณเท่ากัน อันดับที่ หก ขับรถคันใหญ่ปลอดภัยกว่ารถคันเล็ก ความปลอดภัยขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย ไม่ใช่แค่ขนาดของรถ อันดับที่ ห้า รถจะระเบิดเมื่อเกิดอุบัติเหตุ ในความเป็นจริงการระเบิดของรถยนต์เกิดขึ้นน้อยมาก แม้จะเกิดอุบัติเหตุรุนแรง อันดับที่ สี่ คุยโทรศัพท์ในปั้มน้ำมันทำให้เกิดระเบิดได้ ความเชื่อนี้ไม่เป็นความจริง การใช้โทรศัพท์ในปั้มน้ำมันไม่ได้ทำให้เกิดระเบิดแต่ควรหลีกเลี่ยงเพื่อความปลอดภัย อันดับที่ สาม ต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องทุก สี่พันห้าร้อย กิโลเมตร ความจริงคือควรเปลี่ยนน้ำมันเครื่องตามคำแนะนำของผู้ผลิต ซึ่งมักจะอยู่ที่ทุก หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลเมตร อันดับที่ สอง เกียร์ธรรมดาประหยัดน้ำมันกว่าเกียร์ออโต้ ปัจจุบันเกียร์ออโต้มีประสิทธิภาพในการประหยัดน้ำมันเทียบเท่ากับเกียร์ธรรมดา อันดับที่ หนึ่ง ต้องวอร์มเครื่องยนต์ก่อนขับทุกครั้ง ความเชื่อนี้ถูกต้องสำหรับรถรุ่นเก่าที่ใช้คาร์บูเรเตอร์ แต่รถรุ่นใหม่ที่ใช้ระบบหัวฉีดไม่จำเป็นต้องวอร์มเครื่องยนต์ก่อนขับ